สวัสดีค่ะ มาค่ะ ได้เวลามาพ้อจูนแล้วค่ะ <laughs> พอตอนนี้
I was very quiet, concentrated.
<laughs> No
Sonica!
no
<laughs>
จูนเพิ่งเฮ็ดแล้วค่ะ <laughs> จูนนี่ก็เป็นหยังติดฟันเจ้าของ จูนเฮ็ดอันกะเพราเนาะค่ะ เครื่องในไก่อยากกิน อันนี้ก็ไข่เจียวค่ะอย่างที่จูนเฮ็ดให้เบิ่งนั่นล่ะค่ะ ให้เห็นซื่อๆดอกว่าบ่ได้เฮ็ดวิธีเฮ็ดหรอก ตอนนี้หกโมงสี่สิบค่ะ The time now six forty p m. I gonna have my lunch and dinner. Yeah. I'm just stir fry spicy chicken gizzards with holy basil leaf. Yeah, and this omelette. Come and enjoy. มาจ้ามากินนำกันค่ะ โอ้ นี่ค่ะ จุนตักใส่นี่จุนใส่ผักเนาะค่ะเนาะคันจุนเฮ็ดกับเพราจุนสิมักใส่ผักใส่หญ้าลงไปนำมากินนำกันค่ะ เสียงเริ่มดีแล้วค่ะ เจ็บคอซื่อๆพี่น้องค่ะ เอ้ยเดี๋ยวจักแป๊บนึง กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ เด้อสำหรับความห่วงใยที่แฟนคลับมีให้จูนตลอดค่ะ จูนจูนโอเคอยู่ค่ะอืมจูนสิขอบอกว่าอยู่อยู่สเปนนี่บ่แม่นว่าคิดอยากสิตรวจก็ตรวจได้อค่ะ คือคุณต้องเป็นถึงขั้นอีหลีถึงต้องเอิ้นรถรถพยาบาลมารับค่ะบ่แม่นว่าพอสิเป็นโตไข้โตร้อนเจ็บคอนิดๆหน่อยๆแล้วก็สิไปตรวจมันบ่แม่นจ้ะเนาะมันบ่คือประเทศบ้านเฮาบ้านเฮาเดี๋ยวนี้เขาก็ต้องเป็นถึงขั้นอีหลีเด้อค่ะถึงถึงหมอเพิ่นสิรับตรวจให้นะคะตามนั้นล่ะค่ะจูนโอเคเด้อค่ะเด้อบ่ต้องเป็นห่วงค่ะ ดูแลสุขภาพทุกคนเด้อค่ะเด้อมาค่ะมาแซ่บบัดทีนี้ <laughs> มากินแซ่บกับนางงามผักหญ้าบ่มีหลายอยากกินแบบนี้จ้ะมักแตงคลิปที่จูนเอาลงให้เมืองค่ะซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่หม่องนี้คันเวลาไปเช็คเช็คเช็คเงินหรือว่าไปล่อล่ออาหารสดเนี่ยค่ะ เพิ่นก็สิมีให้เมืองเพิ่นก็สิมีเส้นค่ะกั้นอืมเผ็ดมันเจ็บคอไหมค่ะ มันเจ็บกลืนยากอยู่ด้วยจ้ะจะต้องกลืนคันจูนเป็นไข้บ่สบายนี่จูนสิบ่กินข้าวเนาะค่ะเนาะจูนสิบ่มีอารมณ์กินข้าวเลยจูนก็เลยว่าเจ้าของผ่านอยู่ดอก <laughs> บ่ได้อยู่ในขั้นเสี่ยง น้ำพริกปลาร้าค่ะ ตับไก่กับหัวใจไก่ค่ะ Chicken liver and chicken heart แดดจ้าเลยค่ะ สิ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 ทุ่มแล้วแดดจังจ้าอยู่ มันกำลังเข้าหน้า หน้าซัมเมอร์แล้วค่ะเนาะกำลังสิโอเค แฟนจูนบ่กินค่ะ นั่งสิท่ากินสามทุ่มพุ่น ก็อยู่แต่ในบ้านเนาะ กินนั่นกินนี่ก็อิ่มมาแล้วกินสแน็ค สมมติเราแก้วปลาแดก ก็เลยบ่ใส่ซ้อนอย่างอื่นจ้ะ หมดก่อนกลับไทยแน่นอน ไข่เจียว เห็นน้องลุงแฟนคลับลงใน เฟซบุ๊กก็เลยอยากกิน <laughs> เห็นน้องแล้วเจียวก็เลยอยากกินค่ะ ก็เจียวกินซะหน่อย กลืนลงยากอยู่ค่ะ จนได้เขา เขาเขาหอมมะลิมาแล้วค่ะแต่ว่าบ่แม่นมาจากไทยค่ะมาจากกัมพูชา แล้วก็ได้เขาเขาเขาหอมมะลิผสมข้าวดำๆมาจากไทยค่ะถุงหนึ่ง อยู่เมืองคานาดา อืม กลืนลงยาก อืม เจ็บคอแบบมีเสมหะไหมคะนั่นแหละ น้ำพริกนี่เผ็ดด้วยจ้ะ พริกปลาร้า คือมีก้อนหินก้อนใหญ่ๆอยู่ค่ะ มันเจ็บ ดีอยู่เมื่อคืนทุเลา เมื่อคืนจุลฮ้อนว่าสั่นเปิดพัดลมนอนแล้วจูนฮ้อนครับ ผัดนี่จูนใส่ดอกกระหล่ำนำค่ะ อันนี้ อันนี้ I don't want song นะ
I don't need it.
I don't want song come in my video. Yeah. จุนไล่ให้ไปญี่ปุ่นค่ะ เพราะว่านางอยู่น้ำจุนเล่าดีดพิมพ์เสียงดังจนว่าไปไปญี่ปุ่นจะเข้าแน่ ให้ฉันกินข้าวอัดวิดีโอก่อนจะเข้า ให้ไปนั่งอยู่โซฟา I have omelette. ว่าฟังบ่ได้ยิน บางเที่ยจุนเว้าเสียงดังนำแฟนจุนว่ามันหยังเลยจ้ะ เวลาเล่าจดจ่ออยู่กับสิ่งใดเราบ่ค่อยฟังแหมค่ะบ่ค่อยได้ยินเราเว้า อืมกลืนยาก <laughs> แต่ต้องกินค่ะ เพราะมันหิว กินเสร็จแล้วจูนสิไปต้มน้ำซุปเพราะจูนซื้อกระดูกหมูมา น้ำซุปก๋วยเตี๋ยว จูนเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเวียดนามค่ะสูตรก๋วยเตี๋ยวเวียดนามน้ำซุปเผ็ด ว่าสิใช้เส้นก๋วยจั๊บค่ะ เส้นอุด้งล่ะ สำหรับมื้ออื่นค่ะต้องตุ๋นค่ะตุ๋นโดนๆก่อน หัวใจไก่ เมืองปามโกนาหายกว่าเมืองห่าง มันเงียบ ขนาดย่างไปนำกันสองคนเขาก็ต้องเว้นระยะได้ค่ะ ปรับอย่างเดียว ตำรวจอยู่นี่ก็ได้ ว่าแต่อิหยังก็ปรับมีแต่ปรับ มีอำนาจทันทีตำรวจก็ได้
สวัสดีครับ Working. <laughs> Working, working.
อยู่บ้านแต่ต้องใส่เสื้อทำงาน <laughs> เพราะเขาทำ video conference เผ็ด You want tortilla นี่ ออมเล็ต อืม น่าหา บิสกิตค่ะ กินกับกาแฟ กลืนลงยากพี่น้อง <laughs> เว้าอีกซะเถาะค่ะคันผู้ใดเคยเจ็บคอก็สิฮู้เนาะค่ะเนาะ <laughs> ว่าความเจ็บปวดมันอยู่ตรงไหน <laughs> มันอยู่ตรงคอค่ะ อืม ออกฮ้อนคอวูบวาบ ใบกะเพราฝรั่งใบอันนี้ฝรั่งค่ะโหระพาฝรั่ง I know what you doing. Yeah. สิไปหิวได้จั่งใดย่างเข้าห้องครัวกลับไปแตะเอาแล้วช็อกโกแลต
Hey.
ย่างเข้าห้องครัวกลับไปแตะเอาแล้วช็อกโกแลตกับบิสกิต
Mine.
มันก็บ่หิวข้าวเลยจ้ะเนาะว่าจะย่างเข้าห้องครัวคือแมวลักกินปลาย่าง
I'm lying.
I said you look like cat.
Cat.
Yeah, cat that you know like to steal the fish from the fisherman.
Oh, I'm a cat now.
When you go to kitchen, you always one biscuit and chocolate. No wonder why you're not hungry. Yeah.
Oh, I'm being accused now. Hmm.
Mm, mm. เมื่อเช้าจูนบ่ได้กินกาแฟกับบิสกิตค่ะ เมื่อเช้าจูนกินขิงน้ำขิงเหลืออยู่สองห่อใหญ่มั้งเดี๋ยวต้องซื้อมาอีกค่ะอันนี้จูนซื้อมาจากเมืองไทยแบบน้ำขิงร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมค่ะบ่มีน้ำตาลมันเจ็บคอจูนอยากกินแบบนั้นกินแซ่บคือเก่าอยู่ค่ะแต่ว่าคันกลืนลงยากซื่อๆหืมเจ็บเพิ่นเจ็บแต่ฝั่งเดียว <laughs> รู้สึกเจ็บอยู่ข้างนี้กินไม่หมด เอาแยกไว้ หน้าตาจูนพยักพเยิกพี่น้อง มันติดแขว อืม ลืมบอกไปจ้ะ ในซูเปอร์มาร์เก็ต เข้าไปในซูเปอร์ปุ๊บเขาจะมีถุงพลาสติก ถุงมือพลาสติกให้ค่ะ ให้ใส่ มองลาวจับ รถเข็น เขาก็สิให้เฮาเอาแอลกอฮอล์เช็ดค่ะ <laughs> ส่วนมากคนเฒ่าเนาะค่ะเนาะ ที่เจ็บป่วยอยู่แล้ว มันก็เลยเฮ็ดให้ยอดหลายแม่จ้ะ จูนหวังว่าเดือนห้าจูนกลับบ้าน ประเทศไทยสิยกเลิกคำสั่งอันให้มีใบรับรองแพทย์เลยค่ะ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น การจะไปขอใบรับรองแพทย์ ยิ่งช่วงนี้มันวิกฤต ขอลาก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราพ้อกันคลิปใหม่จ้ะ บ๊ายบายค่ะ ไปละค่ะ